ครับ พามาดูเจ้าตัวแสบนะครับผม เมื่อคืนนี้ประมาณตี 1 กว่าๆ โซ่ขาดนะครับผม เจ้าตัวแสบนี่ โอ้ ตี 1 โซ่ขาดหนีเที่ยวนะครับผม เจ้าตัวแสบนะครับผม เนี่ย ตัวยูตัวนี้ขาด นี่ตัวยูตัวนี้ขาดนะครับผม ขาดแล้วไปทำอะไรรู้เปล่านะครับผม มาไปดูกันนะครับผม ตี 1 กว่าๆ ขาดไปทำอะไร โอบบุญเอ้ย ทำอะไรเสียหายบ้างนะครับผม ไม่รู้นะครับผม เนี่ยรอยโซ่เขา เนี่ยรอยโซ่เขามาทางนี้ นี่รอยโซ่เขามาทางนี้นะครับผม นี่โซ่ รอยโซ่ นี่รอยโซ่ รอยเท้าเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ เนี่ยเดินมาทางนี้นะครับผม รอยโซ่เขา นี่เดินมานี่ เล่นนี่ อุ้ย ดีนะไม่ชนรถคันใหม่ โอ้ นี่ไปนี่นะครับผม นี่รอยโซ่เขา นี่รอยโซ่ รอยโซ่มาทางนี้นะครับผม นี่รอยเท้าเขาเดิน ดุกดิกดุกดิกเดินมาทางนี้ ชนรถไหม ไม่ชน โอ้ ไม่ชนรถคันใหม่นะครับผม โอ้ มาทางนี้ นี่เดินมาทางนี้นะครับผม รอยโซ่เขา เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ นี่เดินมาทางนี้นะครับผม นี่หน้าบ้าน เดินหน้าบ้านไม่กล้าไปแล้ววนกลับมา วนกลับมาเดินมาทางนี้ โอ้ เดินมาทางนี้ครับผม เดินมาทางนี้ โอ้ เดินมาทางนี้ มานี่ปั๊บ มายืนอยู่ตรงนี้ เอาเท้ามาเหยียบรถ โอ้โห ชน กระจกหักเลยดิ คันใหม่ โอ้ กระจกไม่หัก กระจกบิด ชนตัวนี้ โอ้ คิ้วรถแตก ชนตัวนี้ ชนรถคันใหม่นะครับผม ชนนี่คิ้วรถแตกเลยนะครับผมนี่ โอ้ คิ้วรถแตกเลย โอ้ คิ้วรถแตกเลยเจ้าแสบ ชนเนี่ย ชนนี่ นู่น พาดไปถึงข้างบนนู่น โอ้ ดีไม่บุบ โอ้ ดีไม่บุบนะครับผม ดีกระจกไม่แตก มาหาคันเก่า โอ้ คันเก่า คันเก่ากระจกหักเลยนะครับผม นี่ร่วงแตกหมุนอุ้ยปุ้ยหมุนอ้อยเงาะเลย โอ้ โอ้โห เจ้าแสบโซ่ขาด มาพังรถ กระจกหักเลยนะครับผม โอ้ นี่แตกหมุนอุ้ยปุ้ยหมุนอ้อยเนาะเลย โอ้ กระจกหักเลย ไหนไปทางไหนอีก นี่เดินวนมานี่ เดินวนมาฝั่งนี้อีก เดินวนมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มาทำอะไร มาชนกระจกอีก นี่มาพับกระจกไว้ โอ้ เดินชนมา โอ้โห หักไหมนี่ โอ้ ฝั่งนี้ไม่หัก มาพังกระจกไว้แล้วก็เดินมานี่ เดิน เดินมา เดินมา ไปทางไหนต่อ เดิน เดินมา เดินมา อ้อม เดินอ้อมมานี่ เดินอ้อมมาข้างหลัง เดินอ้อมมาข้างหลังรถ นี่เดินวนไปเนี่ย โอ้ เจ้าตัวแสบ โอ้ย นี่บุบเลย คันใหม่นะครับผม บุบเลย นี่ โอ้ บุบเลยนะครับผม โอ้ คันใหม่บุบเลย โอ้ เจ้าตัวแสบโซ่ขาดนะครับผม เสียหายหลายแสนเลยทีนี้ ไฟแตกอีกต่างหาก เอา ไฟแตกอีก โอ้ ทำไงจะมีตังค์ซ่อมเนาะทีนี้เนาะ โอ้ ไฟแตก รถบุบ กระจกหักนะครับผม โอ้ย โอบเอ้ยโอบ โอบเอ้ยโอบเอ้ย เตยเอ้ย ทำไมไม่ดูลูกดีๆ นะลูก โอ้ย ตาย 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 ปวดหัวเลยทีนี้ นึกว่าไม่เป็นไร โอ้โห นั่น กระจกหัก กระจกแตก รถบุบ ทำไมดื้ออย่างนี้ เจ้าเทวดาโอบเอ้ย สำรวจดูรอบคันนะครับผม มาฝั่งนี้ แต่ว่าไม่ชน ทำไมต้องมาชนรถด้วย ทำไมไม่ไปกินกล้วยกินอะไรฝั่งนู้น โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ลูกเทวดาเอ้ย โอ้ เอาตังค์ที่ไหนซ่อมเยอะทีนี้เยอะ ดูคันใหม่นี่ คันใหม่อันนี้หักลงมานี่ นี่ครับนี่ หลุดลงมาเลยนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะไม่พังนะ ตัวนี้น่าจะใส่ได้นะครับผม ตัวนี้ มันเป็นไอตัวครอบกระจกเนาะ นี่ตัวนี้ แต่ว่าเขาใส่ยังไงนะครับผม ใส่ได้ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ได้ แต่ตัวนี้อะแตกเลย คิ้วแตก คิ้วแตกเลย นี่ชนจากนี่ไป นี่ตรงนี้บุบเลยนะครับผมนี่ ชนจนบุบฮุกเลยนะครับผม โอ้ หักหมดเลย เจ้าแสบโอบบุญเอ้ย เสียหายหลายแสนเลย นู่น ไปยืนกินนมเฉย โซ่ขาดนะครับผม เมื่อคืนนี้ ตี 1 กว่าๆ นะครับผม โอ้ ดูอะ มาคือยืนกินนมสบายใจเฉิบเลย มายืนกินนมสบายใจเฉิบเลยเนาะ ทำอะไรเมื่อคืนเนี่ย ทำอะไรเสียหายหลายแสนเลยนี่ ฮะ ทำไมชอบทำลายจังเลยคนนี้นี่ กล้วยเก้ยฝั่งนู้นก็ทำไมไม่ไปกิน โอ้ยเนาะ เทวดาโอบเอ้ย เทวดาโอบ